สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรำตามครูครับ ใน อี พี นี้จะพาทุกท่านเดินทางไปสู่เมืองร้อยเอ็ดเพชรงาม เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์แบล๊คนรีชล สวนสำราญจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณครูแบล๊คด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ครูจี๊ปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ คุณครูแบล๊คนะคะ นรีชลสวนสำราญค่ะ ครูชำนาญการจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดค่ะ สอนโขนพระค่ะ
โอ้ คุณครูแบล๊คเซอร์ไพรส์มาก กราบขออภัยด้วยความเคารพ
ค่ะ
คุณครูแบล๊คเป็น trans เป็นคุณครูข้ามเพศ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันสอนโขนพระอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด โอเคครับครูแบล๊ค มารายการนี้เราจะต้องมีการย้อนอดีตไปสักเล็กน้อย แล้วเชื่อว่าเรื่องราวในวัยเด็กของคุณครูแบล๊คต้องน่าสนใจมากๆ อยากให้ครูแบล๊คเล่าเรื่องราวชีวิตในวัยเด็กหน่อยครับว่าคุณครูมาเรียนนาฏศิลป์ได้อย่างไรครับผม
ค่ะ ก็เอาย้อนกลับไปเลยเนาะ ครูแบล๊คเกิดที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ พ่อแม่เนี่ยมีอาชีพค้าขายนะคะ ครูแบล๊คเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องของพี่น้องทั้งสามคนนะคะ คนโตก็เป็นผู้หญิง คนที่สองก็เป็นผู้หญิง แล้วครูแบล๊คเนี่ยเป็นผู้ชายอยู่คนเดียว ก็เลยให้เราไปอยู่กับย่า ซึ่งย่าเนี่ย ย่ากับปู่คู่เนี้ย ก็ไม่ใช่ปู่ย่าแท้ๆ เป็นปู่เนี่ยเป็นน้องชายแท้ๆของย่าแท้ๆ งงไหมคะ งงไหมคะ
ปู่อ๋อเป็นน้องชายของย่า
มี ใช่ค่ะ แต่ว่าเขาอยู่ด้วยกัน เขาเป็นครอบครัวใหญ่ ก็เลยเอาเราไปเลี้ยงตั้งแต่เด็กน้อย ตอนเป็นเด็กเนี่ย เป็นคนที่ชอบ ชอบเต้น
อืม
ชอบเต้น ชอบรำ ชอบ ชอบมีจินตนาการ ย่าชอบพาไปดูลิเก บ้านอยู่หลังวัด ก็จะชอบไปดูลิเก พอกลับมาเนี่ย เราก็จะจำเอาว่าลิเกเนี่ย มันจะต้องมีอะไรบ้าง มันจะต้องมีโรง ก็มาเอาผ้า ผ้าห่มมาทำเป็นโรงลิเกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชวนแบบชวนเด็กข้างบ้าน ชวนน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเล่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็นนางเอกเนาะ พอตอนอยู่ประถมเนี่ย ก็มีโอกาสได้รับคัดเลือกเป็น เป็นนักแสดงของโรงเรียนบ้างนะคะ ตอนนั้นก็น่าจะเป็นเด็กตัวดำๆนะคะ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคนที่แบบหน้าตาดีมากอะไรเงี้ย ก็จะไม่ค่อยได้คัดเป็นตัวเอก
อืม
คนที่จะได้แสดงเป็นตัวเอกเนี่ยก็จะต้องเป็น
อืม
เป็นลูกของครู
โอ้
อืม
สมัยก่อนเนาะ
ใช่ อ่ะ ย้อนกลับไปว่า อย่า อย่ามาเทียบสมัยนี้นะคะ ต้องย้อนกลับไปเมื่อตอน
อืมอืม
ถ้าครูอยู่ปหนึ่งก็สองสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
โอ้ยังไม่เกิด
ถึงสอง ครูแบล๊คอายุเยอะแล้วนะคะครูแบล๊ค้เกิดพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะ
โอ
ตอนนี้ครูแบล๊คอายุ เนี่ยเดือนหน้าครูแบล๊คอายุสี่สิบแปดเต็มแล้วค่ะ
โอ้
ครูนาฏศิลป์ก็จะเอาเราไป ไปรำ ไปรำ แต่ว่าก็จะไม่ได้เป็นตัวเอก ก็จะได้เป็นแบบไปเป็นต้นไม้บ้าง ไปเป็นอย่างระบำไก่ อย่างพระลออย่างเงี้ย เราก็จะได้เป็นไก่ ไก่แบบตัวหลังๆแถว ไปถือฉากบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จนจบประถมก็มามัธยม มัธยมนี้ก็อยู่ในระดงโรงเรียนมัธยมจังหวัดเลยนะคะ ก็คือโรงเรียนเพชรพิทยาคมเพชรบูรณ์
อืม
โรงเรียนชาย
อืม อือๆ
ในสมัยก่อนโรงเรียนชายโรงเรียนหญิงนะคะ
อืม
ก็เป็นโรงเรียนชายล้วนก็จะได้ เราก็จะมีเพื่อนที่เป็นกลุ่ม กลุ่มตุ้งติ้งเนี่ยค่ะ เราก็จะยืนอยู่กลุ่มเดียวกันแต่กลุ่มเราจะใหญ่มากในช่วงนั้น ช่วงนั้นก็จะไม่ค่อยได้รับการยอมเป็นที่ยอมรับสักเท่าไหร่จากคนในสังคมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราก็ด้วยความที่เราเป็นคนกลุ่มไม่ใช่กลุ่มน้อย ปีนั้นเป็นปีแรกซึ่งครูจำได้ว่าตุ้งติ้งอ่ะมีกันเป็นแบบเกือบร้อยคนอ่ะในมหนึ่งจากเก็บตัวไม่ค่อยออกพอมาเจอแบบเจอพวกเราพอพวกเราแบบเริ่มออกมาออกมาแล้วพวกเรามีความสุขมากอะค่ะ เขาก็เริ่มที่จะแบบเริ่มที่จะเปิดเผยตัวเอง
อืม
แต่ว่าอยู่โรงเรียนเปิดได้อะค่ะ แต่พอเรากลับบ้านเราก็จะ
อืม
จะต้องกลับไปเป็นไปเป็นเพศปกติของเราก็ต้อง
อืม
ครับต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งครูแบล็คก็ก็คือหนึ่งคนในนั้นที่จะต้อง
อืม อืม
จะต้องอยู่บ้านแล้วจะต้องเป็นครับผมอะไรเงี้ย แล้วก็พอมาอยู่โรงเรียนก็เป็นแบบกรีดการ์ดได้เต็มที่ของเรา
อืม
แล้วก็โรงเรียนก็จะมีกิจกรรมบ่อยค่ะ พวกเราก็จะจับกลุ่มกัน
อืม อืม
เป็นนางโชว์
อื
ก็จะแสดงใช่จะเป็นนางโชว์
ม
แล้วคราวนี้ช่วงนั้นครูแบล๊คก็จะเป็นนักดนตรีไทย
อืม
ก็จะเล่นดนตรีไทยก็คือเล่นซอซอด้วงพอวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะต้องไปซ้อมดนตรีอยู่ที่
อืม
แต่ก่อนเป็นวิทยาลัยครูนะคะ ยังไม่ใช่ราชภัฏ
อืม
เพชรบูรณ์นะคะ
อืม
ก็จะเข้าไปซ้อมดนตรีไทยที่นั่น คราวนี้การซ้อมดนตรีไทยเนี่ยบางครั้งเราจะต้องไปแสดง เราจะต้องไปเล่นให้รุ่นพี่ที่เขาเรียนเรียนในสายครูอะค่ะ
อืมๆ
รำ
อืม
เราก็จะไปบรรเลง คราวนี้เราก็เห็นการรำของรุ่นพี่
อืม
มีรำชุดหนึ่งก็คือระบำลพบุรี
อื
ครูแบล๊คเข้าลงเข้าวิทยาลัยนาฏศิลป์เพราะระบำลพบุรีเลยนะคะ
ม อืม ประทับใจ
ประทับใจเพราะว่าครูแบล๊คอยากใส่หัว หัวมันเหมือนหัวนางโชว์มันจะมีอะไรแบบ
อ้อ <chuckles>
มีอ่า
เขมร เขมรหน่อย <chuckles>
มีแบบ ใช่มีความแบบไม่เหมือนหัวอื่นๆหัวอื่นก็จะเป็นเป็นแบบเป็นสวยๆเฉยๆเป็นทองเป็นอะไรอย่างนี้เฉยๆแต่หัวลพบุรีเขาจะมีความฟู่ฟ้านิดนึงเราจะ
เออ
เราจะชอบความเราจะติดตาในความแบบความฟู่ฟ้าของลพบุรี แล้วก็จังหวะจังหวะทับจังหวะโทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะปั๊บปั๊บทนทนทนเราจะเรารู้สึกใจเราเต้นแรงเวลาเราได้ยินไม่รู้นะคะครูแบล๊คจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆ
มันเร้าใจ อืมอืม
ก็เลยแอบไปรู้จักกับรุ่นพี่ที่เขาเรียนรำอะค่ะ
อือ ๆ ๆ อืม
แล้วก็แอบไปต่อท่ารำกับเขา
อืม
ครูท่านหนึ่งเห็นแต่ก่อนชื่อว่าคุณคุณครูชะลอ
อืม
นะคะซึ่งแกเป็นท่านเป็นหัวหน้าภาคที่ราชภัฏเพชรบูรณ์นะคะ ท่านก็บอกว่าอ้าวรำได้รำดีนี่ ก็เลยบอกว่าจบมสามอ่ะหนูไปเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์สิ เราก็ไม่รู้จักคำว่าวิทยาลัยนาฏศิลป์อยู่ที่ไหน วิทยาลัยนาฏศิลป์อยู่ยังไงอะไรยังไง
อืม
แล้วก็จำคำนี้ได้ ด้วยความที่อยากเรียนนะคะ ก็เลยมาขอพ่อกับแม่ว่าเราจบมสามแล้วเนี่ย เราจะไปเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะ พ่อแม่ก็ไม่อนุญาต
อืม
แล้วด่า
อืม
ด่าแบบมึงจะไปเป็นลิเกเหรอ
อืม
มึงจะไปเต้นกินรำกินเหรอเงี้ย
อืม
เอาเราก็ทำไมเรามันคนมันอยากเรียนเนาะคนมันรักอะไรเงี้ยแต่ว่าพ่อแม่เราทำ พ่อแม่เราทำการค้านะคะ
อืม
ก็เลยอยากให้เราไปเรียนพวกบัญชีอยากให้เราไปเรียนพวกเกี่ยวกับการเงินอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วคราวนี้พอพ่อแม่ไม่ให้ไป ก็ไปขอปู่กับย่าปู่กับย่าก็เลยจะบอกว่าก็ไปขอพ่อแม่ให้ครูแบล๊คก็ทำให้พ่อกับแม่กับปู่กับย่าแบบเกือบทะเลาะกันเลยนะงานนั้นอะ
อืมอือ
ด้วยความที่จะขอให้เราไปเรียนนาฏศิลป์อะ
อืม
พ่อก็บอกไม่ให้มันไปย่าก็ทำไมมึงไม่รักลูกมึงลูกมึงอยากเรียนลูกมึงอะไรมันไม่เป็นหรอกลิเกอะไรเงี้ยย่าก็แบบออกรับแทนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แอบฟังอยู่อะไรอยู่เราก็รู้สึกว่าอืมมันเกิดแบบเหมือนเกิดสงครามระหว่างแบบครอบครัวเราอะไรเงี้ยเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็ตัดสินใจว่าไปเอง
อือ ๆ อือ ๆ ๆ ๆ อืม
นั่งรถไปไม่เคยไม่เคยไปไกลๆอะไรขนาดนั้นนะคะก็ตื่นเช้ามาก็นั่งรถเมล์ไปพิษณุโลกร้อยกว่ากิโลค่ะร้อยร้อยสี่สิบกิโลแล้วก็จาก
อืม
พิษณุโลกไปสุโขทัยอีกประมาณหกสิบกิโลพอไปถึงสุโขทัยเราก็ถามเขาว่าเราจะไปกรมศิลปากร
อืม
เขาก็เลยบอกว่าไม่มีหรอกกรมศิลปากร เอ้าหนูจะมาสมัครเรียนสมกรมศิลปากรนะคะ ไม่มีหรอกมีแต่วิทยาลัยนาฏศิลป์เราก็ถามผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในรถตุ๊กๆซึ่งคนที่ครูแบล๊คถามท่านนั้นอะ
อืม
บนรถตุ๊กๆอะค่ะ คือท่านรองศรีประภัย
โอ้ ท่านเป็นใครครับครูแบล๊ค
เป็นรองท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยใช่ท่านก็บอกทางเราไปโชคดีมากเราก็ไป
ตอนนั้น <laughs>
ไปที่โรงเรียนนะคะแล้วซึ่งวันนั้นน่ะเราจำได้ว่าวันนั้นเราไปเจอรุ่นพี่กำลังแต่งชุดระบำสุโขทัย
โอ้
มายืนล้างมืออยู่เราก็ไปถามเขานะคะพี่ครับผมจะมาสมัครเรียนนะครับอะไรเงี้ยพี่ก็พาเราไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็จำได้ว่าพี่คนนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือพี่แฟรี่คุณครูศิวพรนะคะซึ่งท่านก็เคยอยู่ที่ร้อยเอ็ดมาก่อน
เออๆ ๆ เออๆ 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 ๆ
ค่ะท่านอยู่สูงสองตอนนั้นเราก็ไปไปเจอท่านแล้วก็เราก็เข้าไปที่ไปพบครูค่ะ ครูที่ให้การสัมภาษณ์เราก็คือคุณครูบดินทร์เจนนาวิน
อืม อืม
แล้วก็ถามคำถามเดียวค่ะถามว่าจะมาเรียนอะไร
อืม
เราก็เลยบอกว่าจะมาเรียนเรียนละคร
อ้อ
เขาก็บอกเอ้ยเป็นผู้ชายจะมาเรียนละครได้ยังไงเอา ผู้ชายเรียนละครไม่ได้หรอคะ อะไรเงี้ย
<chuckles>
ก็บอกว่าเรียนไม่ได้ต้องเรียนโขนนะครับมาอยู่นี่ต้องเรียนโขนเนี่ยเราก็
อืม อืม
เรียนโขนแล้ว แล้วรู้จักโขนไหมอะไรเงี้ยเขาก็ถามเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็บอกว่าเราไม่รู้จักโขนเรารู้จักแต่รำอะไรเงี้ยเรารำเป็นเราเล่นโขนไม่เป็นอะไรเงี้ย
อืม ๆ อืม
เขาก็บอกต้องหัดนะครับมาเรียนมาวิชาเราต้องเรียนโขนไปเรียนโขนพระซี่โขนพระก็รำได้เหมือนผู้หญิงอะไรเขาก็แบบพยายามที่จะแบบว่าให้เราแบบเลือกเรียนในทางที่เราแบบชอบให้ใกล้เคียงที่สุดอะไรเงี้ย
อืม อืม ๆ
เราก็เลยบอกโอเคเลือกเลือกเรียนโขน
อืม
สรุปว่าเราได้โควต้าก็ดีใจก็กลับมากลับมาบอกพ่อแม่ว่า
อืม
ได้แล้วได้โควต้า
อืม พ่อแม่ว่า
พ่อแม่ก็ด่า ไม่ให้ไป
อืม
ถ้าจะไปคือตัด
อืม
แล้วก็ไม่ส่งเรียน
อืม
ถ้าปู่ย่าจะส่งก็ให้ไปเอาเงินกับปู่กับย่า แล้วก็พ่อแม่ไม่ส่ง
โอ้โฮ
อุ้ยเสียใจแบบร้องไห้ วิ่งไปหาย่าแบบร้องไห้จะเป็นจะตาย เสียใจมากอะไรเงี้ย ไปฟ้องย่าว่าพ่อแม่ไม่ให้เรียนอะไรเงี้ย ย่าก็จูงแขนไปหาพ่อหาแม่อีกไปว่าพ่อว่าแม่ลูกจะเรียนทำไมไม่ให้ลูกเรียน ถ้ามันไม่ส่งเดี๋ยวกูส่งเองอะไรเงี้ย
อ้อ ๆ
สุดท้ายก็คือท่านก็ใจอ่อน ก็ยอมให้เราไปเรียน
อืม
แล้วก็ขนเสื้อผ้าไปให้อะไรไปให้อะค่ะ
อื
วันวันที่ไปเริ่มไปเรียนก็ไปอยู่ที่สุโขทัย
ม อืม ทีนี้พอเข้ามาเรียนครับ ครูแบล๊คได้เรียนโขน และได้เป็นโขนพระดังที่คุณครูบดินทร์ท่านแนะนำไว้ไหม?
ได้เรียนโขนยักษ์ค่ะ
โอ้
<laughs>
เฮ้ย ทำไมอะ
ก็ครูชะลอที่ให้เรามาเรียนเนี่ยค่ะ
อืม
บอกเราว่าเวลาเลือกเรียนให้เลือกเรียนโขนยักษ์นะ
อืม
เรียนโขนยักษ์มันจะเหมือนโขนพระ
อ
แต่โขนยักษ์เนี่ย
ืม
มันจะเท่ มันจะมันจะลำแข็ง ถ้าเราเราจะแข็ง พอเราเรียนเรียนยักษ์ก่อนใช่สง่า
สง่า อืม
แล้วเราพอมาเรียนโขนพระเนี่ย เราจะลำนิ่ง เราจะลำสวย เราจะได้ทีของยักษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็ไปถึงวันเลือกเรียนก็เขาก็เรียนพระกันเต็มไปหมดเลย ครูแบล๊คเลือกยักษ์
อืม
พอเลือกเรียนโขนยักษ์เนี่ย คนก็ตกใจกันหมดเลยว่าทำไมเอ้าตุ้งติ้งอย่างนี้แล้ว แล้วแสแสแสดงความเป็นผู้หญิงมากที่สุด ครูแบล๊คต้องย้อนกลับไปก่อนว่าวันแรกที่ครูแบล๊คเรียนโขนที่สุโขทัยนั่งกันอยู่เยอะมาก ครูครูโขนเขาก็แบบชอบแกล้งอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม ๆ
ครูโขนก็แบบว่าใครเป็นกระเทยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอือๆ
ครูโขนก็ถามถามมาเราก็ เราก็มองซ้ายมองขวา พอครูถามว่าใครเป็นกระเทยเราก็ค่อยๆยกมือขึ้นหนูค่ะอะไรเงี้ยครูเป็นกระเทยเหรออะไรเงี้ยครูเขาก็แบบว่าครูก็แบบเหมือนแต่ก่อนแล้วก็เหมือนจะทำให้เรากลัวนะคะแต่ว่าเราก็ก็เป็นกระเทยค่ะเป็นกระเทยเราก็พูดว่าเราเป็นกระเทย
เออ ๆ อืม เออ
ก็กระเทยเป็นยังไงก็อย่าไปเถียงครูแบบกระเทยก็เป็นอย่างหนูนี่แหละค่ะอะไรเงี้ยคนเขาก็หัวเราะกันอะไรเงี้ยแล้วตอนที่ครูก็ถามว่าใครเป็นใครเป็นกระเทยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไม่มีใครยกมือนะคะทั้งที่เมื่อวานเนี้ยก่อนที่จะมาเรียนอ่ะวันแรกที่เราจะเริ่มเรียนกันแต่งหญิงอะไรกับเราหมดใส่ผมใส่วิกอะไรเอาผ้าขนหนูมาทำชุดราตรีอะไรกันไปเป็นเพื่อนที่อยู่ในหอในเดียวกันนะคะก็เยอะมากเลยอ่ะสี่ห้าคนแต่พอตอนครูถามว่าใครเป็นกระเทยมีเราคนเดียวเขาก็เหมือนแบบว่าไม่มีใครกล้าพูดอะไรเงี้ยหลังจากนั้นล่ะค่ะก็เป็นการแบบเหมือนเป็นการแบบเปิดตัวเองว่าเราเป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนนั้นมาจนครูเขาก็จะเรียกเราว่าอีกระเทยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออ อืม อืม แต่เราไม่ถือเนาะ
ไม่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 ครูเขาจะเรียกด้วยความรักค่ะเรียกด้วยความรักโดยเฉพาะครูโขนแล้วหลังจากนั้นมาพอ
อืมเอ็นดู ครับ
พออยู่ชั้นสูงอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราจะตัวไม่สูงขึ้นไปกว่านี้แล้ว แล้วก็เป็นความกรุณาของท่านผอ.สมัยนั้นก็คือท่านจตุพรรัตนวราหะ
อืม
ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติในตอนนี้ค่ะ
อ๋อ ครูจตุพร
ใช่ค่ะคุณครูต้อยค่ะ
อืม
คุณพ่อเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาโขนยักษ์อะค่ะ
อืม
ท่านเป็นผู้อำนวยการของสุโขทัยในสมัยนั้นนะคะ
อือ ๆ ๆ อืม
ท่านก็บอกว่าให้เราเปลี่ยนจากโขนยักษ์ให้ไปเป็นโขนพระแล้วไปสอบทุนฤทธิ์
ครูแบล๊คครับ กราบขอโทษ แล้วครูแบล๊คตอนนั้นเนี่ยแต่งหญิงหรือยัง ตอนชั้นสูง?
แต่งไม่ได้แต่งหล่อเป็น
อ๋อ
เป็นสาวหล่อแต่งตัวเป็นผู้ชายสมัยก่อนการแต่งผู้หญิงนี่น่าจะยังไม่มีในสถานศึกษา
อืม
แล้วก็ในสถานศึกษาจะยังไม่มีไม่มีการแต่งหญิงจะมีแต่ก็น้อยน้อยมากๆที่เราจะแอบคุยกันกับพวกกับพวกสาวทรานในช่วงนั้นว่า
อืม ๆ อืม ๆ
โรงเรียนไหนในสมัยก่อนใช่ไหมคะเราก็จะชอบแบบจะรู้จักกันหมดสิบสองวิทยาลัยเวลาเราไปงานสี่ภาคกันอะไรอย่างเงี้ยใครที่ตุ้งติ้งมากๆหรือเป็นดาวในเรื่องของความงามมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แอบชื่นชมแต่ว่าเราก็จะจะทำไม่ได้ขนาดเขาเพราะว่าเราก็จะสรีระเรายังเป็นผู้ชายเพราะว่าคุณแบ๊กก็เป็นตอนเป็นผู้ชายก็คือผู้ชายผู้ชายนะ
อืม ๆ อืม
<laughs> ก็
<chuckles>
ก็เหมือนใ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 นรูปอะค่ะเป็นผู้ชายก็คือเป็นผู้ชายที่หน้าตาออกไปไม่ใช่เป็นแบบผู้ชายหวานเลยเป็นผู้ชายแบบหน้าตาคมเลยนะคะก็เลยตอนนั้นค่ะ
ครับ อืม อืม ครูแบล๊คครับ เมื่อจบชั้นสูงจากสุโขทัยแล้ว คุณครูแบล๊คต่อในระดับ ป.ตรี หรืออุดมศึกษาที่ไหนครับ?
สูงหนึ่งสูงสองอะค่ะแต่สมัยก่อนเรียนเรียนเป็นประกาศนียบัตรชั้นสูงค่ะอยู่ที่สุโขทัยเลยสองปีปีหนึ่ง
อืมๆๆ อืม ครับ
ปีปวสหนึ่งปวสสอง
ครับ
ค่ะก็เราก็เรียนจนถึงสูงสองแล้วก็ไปต่ออีกสองปีสุดท้ายอยู่ที่วังหน้าแต่สมัยก่อนนั้นก็คือเป็นราชมงคลค่ะ
ครับ อืม เทคโน อาๆ ๆๆ
เป็นราชมงคลอยู่ที่คลองหกนะคะแต่ว่า
อา
เรียนอยู่วังหน้าแต่ก่อนยังไม่มีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ
อา ครับ ครับ
ก็เรียนจบสองปีค่ะตอนนั้นก็ได้มีโอกาสได้เรียนกับคุณครูหลายๆท่านนะคะคุณครูโดยเฉพาะคุณครูอุดม
อืมครูอึ้ง
นะคะคุณครูอึ้งคุณครูน้อยสุภชัยค่ะ
อืม
คุณครูคุณครูวีค่ะแล้วก็
อืมวีรชัย อืมครูวีร
คุณครูไพฑูรย์ค่ะ
โอ้
ค่ะแล้วก็เรียนกับแม่ๆในสมัยก่อนครูแบ๊กก็ได้เรียนกับแม่ประณีนะคะได้ทันเรียนกับแม่ประณีคุณแม่เฉลยครูแบ๊กก็ทันเรียนนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ต่อท่ากับท่านด้วย
อืม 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 ๆ ๆ อืม ครูแบล๊คครับ อยากให้เล่าหน่อย เข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วเป็นยังไงบ้างสังคมตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาอยู่ในเมือง หรือว่าความเป็นทราน ความเป็น เอ่อ สาวประเภทสองของเรา ในสังคมยุคนั้นมันเป็นยังไงบ้าง ครูแบล๊คเล่าให้หน่อย
วิสมัยสังคมยุคนั้นครูแบ๊กก็ยังไม่ได้เป็นผู้หญิงนะคะ
เหรอ มากรุงเทพแล้วก็ยังแต่งบอยอยู่
ก็ยังเป็น ยังเป็นแบบยังเป็นเหมือนคุณครูจี๊ปอยู่เลยก็แค่ยังเป็นผู้หญิงไม่ได้
<laughs> ครูครับ สุดท้ายแล้วก็จบที่วังหน้ามา เส้นทางต่อไปในการที่มาเป็นคุณครูทรานแบบนี้ คุณครูแบล๊คไปทำอาชีพอื่นก่อนไหม หรือว่ามาสอบบรรจุเป็นคุณครูสอนนาฏศิลป์เลยครับ
ก็จนรับปริญญานะคะ พอรับปริญญาเสร็จแล้วก็ท่านผอ.สมัยก่อนก็คือท่านท่านศิลปินแห่งชาตินะคะท่านท่านจตุพรท่านก็ให้เราไปเป็นอัตราจ้างอยู่ที่สุโขทัยหนึ่งปี
อืม
เสร็จแล้วก็สอบบรรจุนะคะ
อืม
ก็มาได้ที่ร้อยเอ็ด ก็ยังไม่ได้เป็นผู้หญิงนะคะ
อืม อ้าวเหรอ
ก็ยังเป็น ใช่ค่ะ
โอ้
จนบวชค่ะ
อ๋อ
บวชให้พ่อให้แม่ บวชเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ พอหลังจากบวชแล้วก็เกิด เกิดการพลิกผันของชีวิตเลย ก็คือคุณแบล๊คเป็นคนที่ใช้ฮอร์โมนมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ก็คือแอบกินยาคุมมาตั้งแต่เด็ก
อือ ๆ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 
พออันนี้มันอันนี้ไม่ดีนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อน ผลของการที่เราเราทานมาก็มันเป็นการกดทับ
อืม
กดทับฮอร์โมนเพศชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆ
พอวันหนึ่งที่เราใช้ยาเรามาทานยารักษาตัวเองอะค่ะ ครูแบล๊คก็สิวขึ้นเต็มตัวเลย
อืม ๆ
สิวขึ้นแบบขึ้นจนแบบแล้วผิวพรรณก็ไม่ใสไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดำเป็นแบบ
อือ ๆๆอืม
ไม่ไม่สวย แล้วก็ตัดสินใจไปผ่าเอาฮอร์โมนเพศชายออก หลังจากบวชแล้วนะคะ
อืมๆ
ก็คือตัดสินใจไปผ่าเอาฮอร์โมนเพศชายออก ด้วยการด้วยการผ่าตัดอะค่ะ
อือ ๆ ๆ
พอผ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็คือรักษา คราวนี้พอหลังจากที่เราผ่าฮอร์โมนเพศชายออกเนี้ย เราก็เริ่มที่จะแบบร่างกายมันก็เริ่มที่จะปรับ ก็เริ่มที่จะละมุนขึ้น
อืม ๆ
ดูดูดูดีขึ้น ดูแบบคล้ายๆผู้หญิงขึ้น ครูแบล๊คก็เริ่มที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นเป็นสายทรานนะคะ ก็โดนผู้ใหญ่ว่าไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จะต้องแบบตัดผม
อืม อืม
จะต้องตัดผม จะต้องอะไรอย่างนี้ เราก็พยายามที่จะแบบว่า พยายามที่จะไปขอว่าเราขอที่จะสอนแบบเต็มที่ แล้วก็ขอทำงานให้เต็มที่ แต่ขอแบบให้เราเป็นในสิ่งที่เราเนี่ย เราก็แบบก็ไม่ได้ ท่านก็ไม่ให้ทำ
อืม
พอไม่ให้ทำครูแบล๊คก็ต้องใส่วิก
อืม อืม
ทุกวัน จนครั้งหนึ่งอะนะคะ มีโอกาสได้ไป present งานอยู่ที่จังหวัด
อืม
เรื่องเกี่ยวกับงานประจำจังหวัดเนี่ยค่ะ
อืม ๆ
ก็ได้รับคำชื่นชม แล้วก็เริ่มได้เป็นผู้กำกับการแสดงของของจังหวัดอะค่ะ
อืม
คราวนี้ก็คือผู้ใหญ่ก็แบบหนุนเราให้เราแบบ
อืม
ทำงานไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาสนใจเรื่องอย่างงี้อะไรเงี้ย พออยู่โรงเรียนปุ๊บเราก็จะพยายามที่จะแบบว่าเปลี่ยนตัวเองทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยการใช้ใช้งาน โดยการใช้
อืม
ใช้การสอน โดยการใช้การทำงาน และโดยการใช้การทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาแทน พอถึงหลังๆมาก็เริ่มที่จะได้รับการยอมยอมรับนะคะจากจากวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ
เราเคยมีครั้งหนึ่ง
้
โดนสัมภาษณ์แล้วก็โดนถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับคำว่าคุณเป็นข้าราชการครูแล้วคุณต้องเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนโอ้คำถามนี้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ตั้งให้เราก่อนเลยแล้วแบบมาถามเหมือนแบบเป็นนักข่าวด้วยค่ะ
อืม อือ ๆ ๆ
เราก็บอกว่าเราอยากให้จ้องมองดูในเรื่องของการทำงานของเราอะค่ะว่าเราเป็นคนที่ทำงานแบบเต็มที่แล้วเราก็เป็นคนที่ทุ่มเทอยากให้มองผลสำเร็จนะคะมองลูกศิษย์ที่เราเคยสั่งสอนมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็มองผลงานที่เราได้ทำอะไรเงี้ย
อืม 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 ๆ
ก็คือขอร้องว่าไม่ให้มามองเรื่องของการดำเนินชีวิตของเราอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
เราเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแน่นอนในเรื่องของการการใช้ชีวิตของความเป็นสาวทรานแบบเป็นครูที่เป็นทรานอะไรเงี้ยเราไม่อยากที่จะให้เด็กมาเป็นทรานแบบเราแต่สิ่งที่เราจะบอกเด็กได้ก็คือเราอยากให้เด็กเก่งแล้วก็อยากให้เด็กเป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนที่เป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่เวลาทำอะไรทำจริงแล้วก็ประสบความสำเร็จถ้าอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบให้คนยอมรับก่อนแล้วถึงแบบ
อือ ๆ อืม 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 อือๆ ๆ อืมอือ
ถึงค่อยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากอยากให้มองเรื่องนี้มากกว่า
อืมก็ อืม ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณครูแบล๊คเนี่ยใช้ตัวผลงานของเรานะครับ เอ่อ เป็นตัวการันตีว่า เฮ้ย เราไม่วัดกันที่เพศสภาพแหละ ขอให้วัดกันที่ผลงานก่อน แล้วเมื่อมีผลงานแล้วผู้ใหญ่และสังคมทั่วไปก็ให้การยอมรับเอง
ใช่
สุดท้ายแล้วเราก็เหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสตัวเองให้สังคมยอมรับตัวเราด้วย ครูแบล๊คครับ พอมาพูดถึงตรงนี้เนี่ย อยากให้คุณครูแบล๊คเล่าหน่อยว่า คุณครูแบล๊คไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม มีการไปทำงานร่วมกับจังหวัดด้วย ตรงนี้เนี่ยเราเอาความเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยไปเผยแพร่หรือไปร่วมทำงานกับจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างไรบ้างครับ
ตั้งแต่มาบรรจุปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมทำงานกับบุญประเพณีของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะซึ่งเป็นงานประเพณีซึ่งร้อยเอ็ดเนี่ยจะจัดงานบ่อยมากนะคะโดยเฉพาะงานใหญ่ๆก็คืองานบุญผะเหวดซึ่งเป็นงานประจำจังหวัดเลยแล้วก็เป็นงานที่ใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในระดับประเทศเลยนะคะครูแวะก็จะมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องของขบวนพาเหรด
อืม อืม
สิบสามกันเป็นคนเป็นผู้กำกับการแสดง
อืม
เป็นคนออกแบบการแสดงแสงสีเสียงเกี่ยวกับประวัติของพระเวสสันดรชาดกเนี้ยค่ะค่ะแล้วก็ในประเพณีบุญในประเพณีบุญอีกประเพณีหนึ่งก็คือสมน้ำคือเพลงเสมประทีปก็คืออ่าลอยกระทง
อื ม อืม
นะคะก็จะมีการแสดงแสงเสียงมีขบวนมีขบวนประเพณีขบวนสิบเอ็ดหัวเมืองที่แห่พระประทีปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเป็นคนที่ได้ดูแลเหมือนกันแล้วก็งานใหญ่ๆอย่างเช่นงานรำฉลองเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้รับ
อืม อืม
ให้ช่วยดูแลในเรื่องของความเรียบร้อยความสวยงามของการออกแบบท่ารำหรือว่าการจัดรูปแบบขบวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นการรำฉลองเมืองการแปลอักษรอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้ทำงานของจังหวัด
อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืม ครูแบล๊คครับ พอดีว่าครูจี๊ปเนี่ยไป react การแสดงสร้างสรรค์ของร้อยเอ็ด
ค่ะ
โดยมีน้องๆหนูๆลูกศิษย์ครูแบล๊คเนี่ยส่งคลิปการแสดงมาให้ react ครูจี๊ปก็เห็นการแสดงไม่ว่าจะเป็นอีสานลายมังกร อะไรอะ นิมิตกรรมนวนำรุง การแสดงเหล่านั้นเนี่ย คุณครูแบล๊คไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
แต่ก่อนนี้ถ้าการสร้างสร้างงานของวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะคะก็จะเป็นงานอนุรักษ์ซะมาก นะคะแต่ว่าพอตอนที่ครูแบล๊คเข้ามาเนี่ยแล้วครูแบล๊คได้มีโอกาสได้เข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของของงานพื้นบ้านเนี่ยนะคะ
อืม
เราก็อยากจะให้มีการแสดงแบบสร้างสรรค์ซึ่งช่วงหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยทางสถาบันเนี่ยมีนโยบายให้ทำงาน งานสร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อเป็นการต่อยอดในด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีชุดที่สร้างชื่อเสียงก็คืออีสานลายมังกรกับนิรมิตกรรมวัดนำลุงเทพานะ
อืม
ที่มีโอกาสได้มีส่วนร่วมกับคณะครูในวิทยาลัย
อืม อืม
นะคะ โดยที่ให้ ลูกศิษย์นะคะที่จบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะคะน้อง
อืม
น้องฟิล์มรวิพลพรหมยศนะคะ
อื
มาช่วย
ม อืม
ออกแบบมาช่วยช่วยดู เพราะว่า
อือ ๆ ๆ
รวิพลก็จบจากที่นี่แล้วเขาก็
อืม
ก็เป็นคนที่ถือว่าเก่ง
อืม
เชื่อได้ว่าเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเลยในด้านการสร้างสรรค์งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆ ๆ
ก็ให้มาช่วยออกแบบ
อืม อือ ๆ ๆ
ท่าออกแบบเรื่องของชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่มีทีมงานของฝ่ายเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมก็
อืม
ช่วยกันด้วยอีก
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้สร้างงานขึ้นมาแล้วก็ได้เห็นอย่างที่ อย่างที่เราได้เห็นกันก็คืออีสานลายมังกรนิรมิตกรรมวัดนำลุงและอีกหลายๆชุดของวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะคะ
ครับผม ครูแบล็คครับ
ค่ะ
จากอดีตสู่ปัจจุบันครูแบล๊คผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายจนกว่าจะมาเป็นครูแบล๊ควันนี้ อยากให้คุณครูแบล๊คอะครับ พูดให้กำลังใจนะครับ น้องๆ ลูกๆ ที่กำลังเติบโตมาอยู่ในแวดวงการนาฏศิลป์ แล้วอาจจะเห็นครูแบล๊คเนี่ยเป็น role model เป็นไอดอล เป็นแบบอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็น trans การเป็น เอ่อ สตรีข้ามเพศนะครับ อยากให้คุณครูแบล๊คพูดอะไรถึงบุคคลเหล่านั้นหน่อยครับ
ก่อนที่เราจะเรียกร้องให้คนอื่นเขายอมรับ เราเนี่ยค่ะ เราต้องยอมรับตัวเราเองก่อน ว่าเรามีความสามารถในด้านใด แล้วเราทำอะไรเพื่อสังคมไว้บ้าง อย่าเพิ่งใจร้อนในการที่จะเรียกร้องให้สังคมยอมรับนะคะ ตั้งใจเล่าเรียนศึกษา ตั้งใจทำงาน แล้วก็หางานทำให้ได้ แล้วก็เป็นคนดีในสังคมให้ได้ก่อน ค่อยๆขยับค่อยๆทำให้สังคมยอมรับเราไปเรื่อยๆ กว่าที่ครูแบล๊คจะได้รับการยอมรับครูแบล๊คก็ไม่ใช่ว่าครูแบล๊คข้ามมาเป็นสาวข้ามเพศเลยในเดือนหรือสองเดือน แล้วครูแบล๊คจะได้รับการยอมรับ ครูแบล๊คเนี่ยใช้เวลาให้สังคมยอมรับตัวเองเนี่ย เกือบสิบปีเลยนะคะ
อืม
กว่าที่จะแบบว่าเรียนให้จบ รับปริญญาให้ได้ให้พ่อแม่ชื่นชม บวช
อืม
รับราชการทำยังไงสังคมถึงจะยอมรับเราก็ต้องมาสร้างคุณงามความดีให้กับสังคมให้เห็นมองให้เห็นเป็นรูปธรรมว่าเราทำเนี่ยเราทำเพื่อสังคมจริงๆแล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ทำให้สังคมแบบมองเราไปแง่ลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆสอดแทรกความเป็นผู้หญิงของเราในเนื้อในเนื้องานทีละนิดทีละนิดคนชื่นชมเท่านี้คนชื่นชมเราเริ่มชื่นชมแล้วเราเริ่มเปลี่ยนคนชื่นชมเราแล้วเราเปลี่ยนตรงนี้ผลงานเราเริ่มมีผลงานต่อ สายตาประชาชนเริ่มเยอะแล้วนะเราเริ่มเปลี่ยนเราเริ่มพูดค้าพูดขาเราเริ่มใส่กระโปรงเราเริ่มไว้ผมยาวเราเริ่ม
อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายมันก็จะ smooth ไปจนเราวันหนึ่งเรามาเป็นผู้หญิงโดยที่คนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเราทีละนิดทีละนิดทีละนิดค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
Krujeep ขา
ครับ
ค่ะส่วนลูกศิษย์นาฏศิลป์นะคะก็ครูอยากจะให้ทุกๆคนในเมื่อเราเลือกที่จะเรียนนาฏศิลป์แล้วนะคะสิ่งแรกเลยคุณครูเคยสอนเด็กตลอดเลยว่าความศรัทธา ศรัทธาในวิชาเอก ของเราเราเรียนเอกอะไรเอกวิชาเอกก็คือต้องเป็นเอก ให้จำเอาไว้เลยว่าวิชาเอกต้องทำให้ดีที่สุดและวิชาเอกของเราเนี่ยจะพาให้เราไปสู่สิ่งที่ดีได้ถ้าทุกคนมีความศรัทธาแล้วก็มีความรักในวิชาชีพของตัวเองครูแบล๊คคิดว่าก็น่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ
ครับและนี่ก็คือบทพิสูจน์ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดหากคุณต้องการการยอมรับจากสังคมเราต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อนและต้องค่อยๆใจเย็นๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่รีบจากหน้ามือเป็นหลังมือจนเกินไปและนี่ก็คือแบบอย่างที่ดีอีกคนหนึ่งครับคุณครูแบล๊คนรีชลสวนสำราญจากวิทยาลัยนาฏศิลปร้อยเอ็ดครูจี๊ปครูแบล๊คและรายการรำตามครูต้องลาไปก่อนนะครับใน อี พี หน้าเราจะไปตามคุณครูท่านใดโปรดติดตามวันนี้เราสองคนลาไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ